สวัสดีครับพบพ้อกับเกษตรบ้านสวนอินดี้เช่นเคยนะครับ วันนี้พบ เกษตรบ้านสวนอินดี้จะพาพี่น้องเฮามา ชำกิ่ง ต้นผักหวานป่านะครับ ซึ่ง เขาก็ได้ตอน มาเรียบร้อยตัดออกมาจากต้นเพิ่นแล้วนะครับนี่ครับ จะเป็นผักหวานป่า ก็ได้เอามา ลง แช่น้ำ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไว้ นะครับ เป็นผักหวานป่านะครับเพิ่นก็ออกราก นะครับ ถือว่าออกราก โอเคอยู่นะครับเนาะ อันนี้ ก็เป็นการทดลองนะครับสำหรับผักหวานป่า ซึ่งบ่ได้เคยเห็นมาก่อน บ่เหมือนกับจะบ่คือต้นลิ้นจี่นะครับ หลังจากเขาแช่น้ำไว้ ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแช่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทีนี้ก็จะมา ทำการปักชำ นะครับ จึงดินเพาะเราก็ได้ เตรียมไว้เรียบร้อย แต่ก่อนเราจะมาชำก็จะ ตัดแต่งกิ่งเพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะ บางกิ่งบางอันเพิ่นจะ ต้น นั่นยาวเกินไปเราก็ต้องมา ตัดแต่งออกนะครับ ก็จะเหลือไว้เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจังให้เพิ่นแตกกิ่งใหม่ เพราะว่าถ้าเรา เอาไว้หลายเกิน เดี๋ยวเพิ่นจะ เฉาได้นะครับ เพราะว่าใบเพิ่น หลายเราต้อง เอาออกนะครับ หลังจากนั้นก็มากอก ดินใส่ถุงนะครับพี่น้องก็ ทำเหมือนเหมือนกับ ต้นลิ้นจี่นะครับก็ใส่ดินเข้าไปประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของถุงนะครับ ครับก็ เขย่าให้เพิ่นที่แน่นๆหน่อยนึงนะครับ มาแจะออก เป็น ถุง พลาสติกที่เราทำตุ่มตอน ไว้นะครับ นี่รากเพิ่นก็ออกเป็นสีเขียวนะครับ จะบ่คือ ต้น ลิ้นจี่นะครับพี่น้อง เราก็มาค่อยๆแจะออกนะครับแต่ระวังจังหน่อย เดี๋ยวตุ่มเพิ่นจะแตกนะครับ ตอนเขาแจะเราก็เอากำกำไว้นิดนึงนะครับ ทำง่ายๆสไตล์บ้านสวนอินดี้ครับ ทำให้พี่น้องเขาเบิ่ง แล้วก็จึงคอยมาติดตาม อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ รากเพิ่นก็จะเต็มเลยนะครับ เราก็ปักลง แล้วก็เอา ดินพบช้ำห้องใส่ คือกันแหละครับครับ ช้ำต้น ดินจีนะครับ ใส่เต็มถุงแล้วก็ ข้างข้างข้างถุงเราก็ต้อง ทำให้เพิ่นแน่นจังน้อยนะครับเนาะ เอาให้แน่นเลยนะครับเนาะเพื่อจะได้ นี่ผักหวานนี่ ซึ่งเป็นการทดลองนะครับ ถ้าได้ผล ก็จะไปตอนเอาต่อนะครับ ตั้งแต่บ้านสวนนี่ทุกอย่างจะซื้อมาบ่เยอะนะครับสำหรับ เป็นกิ่ง ตอนหรือว่ากิ่ง ติดตาเราจะเอามาบ่หลาย หลังจากนั้นเราก็ต้องมา คอยตอนคอย ขยายเอานะครับ เฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านสวนอินดี้ หลังจาก เรา ทำให้แน่นแล้วก็ใส่ รากไม้ไผ่ มา ซักประคองไว้นะครับ ยึดต้นเพิ่นให้ บอก โคนนะครับ แล้วก็ใส่เชือกฟางรัด ก็จะรัดไว้เบาๆมัดไว้แค่รอบเดียวนะครับพี่น้องก็อยู่แล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ซึ่งของเราก็จะมันบ่มีสแลน ก็จะเอาไปไว้ใน ร่มเงาของต้นฝรั่ง ในป่าฝรั่งของเรานะครับพี่น้อง อาศัยร่มเงาของต้นฝรั่งนะครับ จะ แค่นี้ก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอดู อีกประมาณสามสิบวันว่า ยอดไม้เขาจะแตกบ่ ถ้าเขายอดไม้เขาแตกก็ถือว่าหากเขาเดิน สำหรับ ผักหวาน เพิ่งจะได้ทดลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป คอยติดตามต่อไปว่ารากเขาจะเดินบ่ยอดเขาจะออกบ่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ พี่น้องเป็นอย่างสูงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเกษตรบ้านสวนอินดี้นะครับ เพื่อจะได้ทำคลิป ออกมาให้พี่น้องเราได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ